ตูด หัว โอเค จิตรักครอบครัวมุ่งมั่นเป็นประโยชน์จิตและครอบครัวมุ่งมั่นเป็นประโยชน์จิตและครอบครัวมุ่งมั่นเป็นประโยชน์ yes yes yes
ครอบครัวก้าวใจดีรอบคอบและครอบครัวก้าวใจดีรอบคอบและครอบครัว yes yes yes
ฉันแข็งแรงฉันแข็งแรงฉันแข็งแรง
ยกมือขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลยครับ โอ้โหเยี่ยมมากปรบมือเพื่อนเลยครับโอเคขึ้นไปขึ้นไป อันนี้เป็นเวอร์ชันแข็งแรงเนาะ รอบต่อไป คุณหนิงลอง test ดูเดี๋ยวเดี๋ยวกลับพลังคืนให้นะ ลองบอกตัวเองลองคิดในใจ ฉันอ่อนแอฉันแย่ฉันไม่เรื่องนึกถึงภาพที่เราเคยอ่อนแอเราเสียใจเราเศร้าเราเสียใจแล้วก็บอกตัวเองว่าฉันอ่อนแอฉันแย่ฉันไม่เรื่องแล้วยกแขนขึ้นมาครับลองมาดูกันว่าแตกต่างไหม คุณครับ
ฉันอ่อนแอ
ฉันแย่
ฉันแย่
ฉันไม่ได้เรื่อง
ฉันไม่ได้เรื่อง
ฉันอ่อนแอ
ฉันอ่อนแอ
ฉันแย่
ฉันแย่
ไม่ได้เรื่อง คุณอ่อนแอคุณแย่ไม่ได้เรื่องอ่อนแอแย่ไม่ได้เรื่องยกมือขึ้นมาครับ พยายามฝืนครับ คุณหนิงเอาปรบมือคุณหนิงกันครับกลับมาแข็งแรงแข็งแรงยอดขายปังๆเป็นเป็น top เลยนะครับเดือนนี้คุณหนิงถามนิดนึงก่อนว่ารอบแรกกับรอบสองเนี่ยข้อศอกใช้แรงเท่ากันไหมพอๆกันไหม
พอๆกันค่ะ
รู้สึกอะไรบ้างครับ
รอบสองก็ แผ่วลงค่ะ
คิดว่าเกิดจากอะไรครับ
เอ่อเราบอก ใจเราว่าเราอ่อนแอ
พอเราบอกตัวเองว่าเราอ่อนแอเราแย่ไม่เรื่องคิดถึงเรื่องลบๆเกิดอะไรเกิดขึ้น
ก็อ่อนแรงค่ะ
พลังหายหมดเลยนะอ่อนแรงนะอ่อนแรงเลยนะครับปรบมือขอบคุณคุณหนิงนะครับขอบคุณมากครับขอให้ปังๆอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมีของรางวัลให้ เก่งมากเลยนะครับ เสร็จยังครับ อ่ายังยัง
สองสาม หนึ่งสองสาม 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 หนึ่ง
ไปแล้วครับ
สาม หนึ่ง สุดท้ายนะ อันนี้เนียนเลย
เดี๋ยวกิฟไปนะ
หนึ่งสองสาม
เย้ เยี่ยมดิสโก้ เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก เดี๋ยวหาเพิ่มเพิ่มอยู่ ของพี่เรียบร้อย ผมก็ดูให้เพื่อนหน่อยคนไหนไม่เรียบร้อย ทำใหม่ครับ นะหนึ่งสอง เอามาเอายิ้มมาไปนะ ขอพี่ไก่ขอคมคมคม นะคมสุดๆคมสุดๆรับแล้ว นะ รับแล้ว พอไหม หนึ่งสอง
จับคู่กับพี่ยุ้ยครับ อืม เพราะว่าพี่ยุ้ยเนี่ยเขาสักคนแรก แล้วเขาทีเดียวขาด อืม แล้วผมสัมผัสได้ว่าตอนที่พี่ยุ้ยทำเนี่ยพี่ยุ้ยหลับตาแล้วก็ตั้งสมาธิแล้วก็สัก